สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับสถานที่เก่านะครับ สวัสดีไปยังพ่อพี่น้องนะครับแล้วก็ ชาวรถไถทุกท่านนำนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้เซลแทจักหน่อยนะครับไว้มาอัปเดตข่าวสารนะครับหรือติดตามคลิปต่างๆทางช่องเซลแทจอห์นเดียร์อุบลแล้วกันนะครับมื้อนี้ก็ มาย้ำอีกรอบหนึงนะครับกับโปรโมชั่นดีๆนะครับของจอห์นเดียร์นะครับ 5040D นะฮะ40แรงม้าตัวนี้แหละครับพี่น้องนะครับ ราคาตัวรถ เพียง 689,500 บาทนะครับพี่น้องนะครับโปรโมชั่นดีๆช่วงนี้พี่น้องซื้อนะครับซื้อหรือผ่อนแค่ตัวรถในราคา 689,500 บาทนะครับรับฟรีไปเลยนะครับรับฟรีนะครับพี่น้องย้ำเลยเชลแทย้ำเลยว่าฟรีนะครับบ่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ใบมีด NASA นะครับผาน 6 CMT นะครับแล้วก็ โรตารี่แบบเฟื่องอย่างดีเลยนะฮะนำเข้าอย่างดีเลยของตัวนี้นะครับอีกรอบนึงแล้วกันครับพี่น้องครับรับฟรีนะครับใบมีด NASA ผาน 6 CMT นะครับแล้วก็โรตารี่แบบเฟื่องนำเข้าอย่างดีเลยแล้วกันนะครับของแถมทั้ง 3 อย่างนี้มูลค่ารวมๆกันเกือบ 200,000 นะครับพี่น้องแต่มา เลือกใช้เฮา จัดให้พี่น้องเฮาฟรีๆนะครับแถมให้ฟรีๆไปเลยนะครับในราคา แค่เพียง 689,500 บาทครับนะฮะราคานี้เลยนะครับพี่น้องได้อุปกรณ์3ชิ้นฟรีๆเลยบริคิดกันนำจากบาทนะครับได้ฟรีย้ำว่าฟรีนะครับในราคา 689,500 บาท อุปกรณ์3ชิ้นแถมให้พี่น้องไปใช้งานฟรีเลยนะครับได้อุปกรณ์ครบพร้อมลงให้ลงหน้าพร้อมลุยงานได้เลยนะครับไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มยากนะครับจัดให้ลูกค้าเต็มที่นะครับผู้ใดสนใจก็ติดต่อจะทำมาได้นะครับหรือผู้ใดนะฮะข้องใจนะครับหรือสงสัยนะครับว่าซื้อรถไปแล้วเขามี ช่างคอยดูแลบ่นะครับมีช่างคอยออกไป service บ่นะครับ ติดตามทางช่องสถานได้นะครับแล้วจะอัปเดต คลิปเกี่ยวกับช่างให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับรับประกันเลยว่าทางเรื่องใช้เฮ้านะครับมีช่างคอยดูแลแน่นอนนะครับว่าจะเป็นทีมงานช่างเหล็กนะครับทีมงานช่างปอนะครับ ทั้งสองทีมนี่คอยดูแลลูกค้าแน่นอนแล้วกันนะครับเวลารถมีปัญหาหรือเวลาใช้งานไปแล้วเกิดปัญหาอยากปรึกษาช่าง มีคอยบริการให้ลูกค้าเฮาแน่นอนแล้วกันนะครับขายไปแล้วบ่ได้ทิมบ่ได้ปานะครับพร้อมดูแลทุกท่านคือเก่านะครับออกสวิตถึงบ้านแน่นอนแล้วกันนะครับเป็นทางน้ำมันเครื่องรับประกันส่วนต่างๆบ่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์อุปกรณ์ใช้งาน เลือกใช้เรารับประกันแน่นอนแล้วกันนะครับ แล้วก็นะครับ การผ่อนชำระนี่ก็ยังมีให้ลูกค้าเลือกอีกนะครับบ่ว่าสิเป็นรายปีหรือสิเป็นรายเดือนนะครับดาวขั้นต่ำอยู่ที่ 25% เท่านั้นนะครับพี่น้องเฮานะครับว่างดาวขั้นต่ำ 25% นะครับ มีตั้งแบบรายเดือนรายปีให้เลือกนะครับผู้ใดสะดวกเป็นรายปีนะครับผลประกอบการนะฮะออกเป็นปีเป็นงวดเป็นปีก็เลือกรายปีได้นะครับหรือผู้ใด มักรายเดือนนะครับก็สามารถเลือกรายเดือนได้มีให้เลือกเบิดเลยนะครับพี่น้องเฮาทั้งแบบรายปีและรายเดือนนะฮะตามสะดวก พี่น้องเฮาเลยว่ามักแบบใดนะครับแล้วก็อุปกรณ์นี้ได้แน่นอนขายจริงแถมจริงนะครับบ่มีต้มบ่มีตั๋วนะครับพี่น้องเฮา การันตีได้เลยนะครับว่า ได้ฟรีๆ3อย่างแน่นอนใบมีดผานโรตารี่ในราคาที่แจ้งไปเลยนะครับ 689,500 บาทแน่นอนนะครับฝากไว้นำรายการนะครับมักแบบใด สอบแบบใดก็บอกเซลแทสได้นะครับสงสัยรายละเอียดตรงไหนก็โทรมาสอบถามเซลแทสได้นะครับที่เบอร์โทร 0947958572 นะครับหรือพี่น้องเขาสิ add ID Line มาคุยกับเซลแทสก่อนก็ได้นะครับ ID Line นะครับ 0947958572 คือกันครับพี่น้องเฮานะครับคุยกันก่อนได้นะครับไม่ซื้อไม่ว่านะครับโทรมาหาเซลแทสกันยังดีนะครับดีใจนะครับถ้าพี่น้องโทรมานะครับมาปรึกษากันก่อนว่าเงื่อนไขเป็นจังไดแบบนี้ได้บ่นะครับเลือกเอาโปรแบบนี้ได้บ่นะครับ เดี๋ยวเซลแทสจัดให้แน่นอนนะครับมักโปรแบบใดโทรมาได้เลยพี่น้องเฮาแล้วกันพร้อมบริการทุกท่านแน่นอนนะครับออกรถง่ายได้รถชัวร์แน่นอนดูแล ดักญาติมิตรแน่นอนฝากไว้นำแล้วกันครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับสวัสดีครับ